ขึ้นประจำจุดนะครับบนรถนะครับเพื่อทำการนะครับฉีดน้ำยานาโนไนท์นะครับนาโนไนท์ก็เอ่อพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อตัวไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับให้กับสวนสัตว์เชียงใหม่เพื่อสร้างความมั่นใจหลังจากนั้นตามลำดับท่านผู้บริการก็จะได้กล่าวนะครับ นำชมสวนสัตว์เชียงใหม่แล้วก็ไปเปิดป้าย นี่ฉีดแล้วนะครับฉีดแล้ว นะครับพ่นตัวฆ่าไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสวนสัตว์เชียงใหม่ปลอดภัยมั่นใจเที่ยวได้อย่างมีความสุขได้เต็มที่นะครับขอเสียงปรบมือกับท่านผู้บริการหน่อยนะครับตอนนี้สวนสัตว์เชียงใหม่นะครับสองสามครับเปิดได้เลยครับสวนสัตว์เชียงใหม่เปิดให้บริการเรียบร้อยแล้วนะครับเชิญเชิญนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมนะครับเที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับหลังจากที่ ทุกท่านได้คิดถึงบรรดาเหล่าสัตว์ป่าในสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับวันนี้เปิดให้บริการแล้วนะครับเรียนเชิญทุกท่านมาเที่ยวชมได้ตามปกติเปิดทุกวันนะครับแปดโมงเช้าครับปิดห้าโมงเย็นครับช่วงนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษสามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์หรือเพจทางของสวนสัตว์เชียงใหม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวทางผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับจะกับผู้บริหารจะได้แจกของที่ระลึกแล้ว
นี่ก็จะมีการเปลี่ยนทั้งวันนะครับ เที่ยวครับผมตอนนี้ก็จะมี มีแผนที่แจกนะครับ นะครับแล้วก็จะมีในเรื่อง ให้ข้อมูลนักท่องเที่ยวที่จะเข้าเที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับว่าจะเดินทางใช้รถอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับก็จะมีข้อมูลให้นักท่องเที่ยว ครับเกี่ยวกับสวนสัตว์ครับผม ลงทะเบียนที่ไหนครับ ลงทะเบียนในสวนสัตว์นี้ครับผม
เข้ามันอยู่
อ๋อถ้ามันจะครบอย่างเงี้ยนะ
ครับ ถ้ามันจะบุกรุกเขาอะ
อ๋อ
จะบุกรุกเลยหรอ
วันนั้นเห็นใน TikTok อะมันไล่เรือเห็นเหรอ
อันนั้นมันในน้ำมันว่ายโวยจะตายห่า
เออ
น้ำลายมันเป็นปวกฮะ